ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโทษของการเมาแล้วขับที่อัปเดตล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ยเรามาฟังกันเลยนะคะพร้อมสถิติที่เกี่ยวข้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะโทษของการเมาแล้วขับนะคะที่อัปเดตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะก็คือถ้าเมาแล้วขับทั่วไปนะคะก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะคะและพักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะและกรณีเมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะอันเนี้ยจะจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีนะคะและปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะคะและก็พักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถไปเลยนะคะและรุนแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะกรณีเมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะอันนี้สาหัสนะจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง หก ปีนะคะปรับตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และก็พักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่า สอง ปีเลยนะคะและกรณีรุนแรงที่สุดนะคะกรณีเมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะอันนี้จะจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี ปรับ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทนะคะและก็เพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีค่ะเรามาดูสถิติที่เกี่ยวข้องในปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะมีเหยื่อจากผู้ที่ดื่มเมาแล้วขับมากถึง สองร้อยเจ็ด ราย เฉลี่ยชั่วโมงละหนึ่งรายนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม สองพันสามร้อยเจ็ด คน และผู้เสียชีวิตรวม สองร้อยแปดสิบสี่ คนนะคะสาเหตุหลักมาจากการขับรถเร็วและดื่มแล้วขับนั่นเองนะคะ การเมาแล้วขับนะไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนาะแต่ยังส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่เองและผู้ใช้ถนนคนอื่นๆด้วยนะคะดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนการขับขี่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนนนะคะตามกฎหมายไทยนะเกณฑ์วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะคะที่ใช้ตัดสินว่าเมานะคะตัดสินยังไงนะเมาแล้วขับก็คือระดับแอลกอฮอล์ในเลือดที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะคะสำหรับ หนึ่ง บุคคลทั่วไปนะคะถ้ามีแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเมาแล้วขับนะคะ มีความผิดตามกฎหมายนะ อันนี้นะคะ สอง ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หรือไม่มีใบอนุญาตขับขี่ อันนี้รุนแรงนิดนึงนะคะ ถ้ามีแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ศูนย์ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้ามดื่มเลย ห้ามมีแอลกอฮอล์ในเลือดเลยนะคะ ถ้ามีถือว่ามีความผิดทันทีนะ สาม นะคะ ผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะหรือรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ ต้องมีแอลกอฮอล์ในเลือดไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ เกินจากนี้ก็มีความผิดเช่นกันนะ นอกจากนี้นะคะ และหากคุณปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ จะถือว่ามีความผิดเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับการเมาแล้วขับเลยนะ โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท และพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า หก เดือน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องยอมให้เจ้าหน้าที่เขาเป่าด้วยนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมักจะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบ และบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการเมาแล้วขับ เนื่องจากเป็นช่วงที่มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ และเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและผู้อื่นนะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับขี่ หากมีความจำเป็นจริงๆนะคะ ควรใช้บริการขนส่งสาธารณะ หรือให้ผู้อื่นที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นผู้ขับขี่แทนนะคะ และปริมาณเครื่องดื่มที่อาจทำให้คุณเมาแล้วขับนะ จะมีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยก็จะมีเบียร์ใช่ไหมคะ ถ้าเบียร์หนึ่งกระป๋องนะคะ ปริมาณ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะ หรือเหล้าแก้วหนึ่งเป๊กนะ สามสิบ มิลลิลิตร และไวน์หนึ่งแก้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เพียงเท่านี้ก็อาจทำให้ระดับแอลกอฮอล์เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของเราและระบบการเผาผลาญของแต่ละคนด้วย สรุปง่ายๆก็คือดื่มเท่ากับเสี่ยงใช่ไหมคะ ปลอดภัยที่สุดก็คืองดดื่มก่อนขับขี่เท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ